เปิดดวงด้วยจำนวนเท่าไหร่มาติดต่อกับ
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอก
อ่าต้นอ้อกับคุณไอ้น้องวรชัยได้เลยนะคะ ต้นอ้อต้นกล้วยได้เลยค่ะ
นะครับ
อ่าได้เลยค่ะที่ปรึกษา
นี่เลทจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้หนึ่งสี่เก้าเก้านะเป็นสีทองนะครับ รุ่นก็จะเป็นรุ่นปลดหนี้นะครับ
รุ่นปลดหนี้นะคะ
อืม ครับ ถ้าเป็นเลทนะครับ ก็ทักเข้าไปนะป้าป้ากำไสเดี๋ยวจะแจ้งทางหนุ่มให้ได้นะครับ ได้ค่ะได้ค่ะ อันนี้ลุงพลได้เป็นเจ้าภาพกฐินไปแล้วนะครับตัวนี้สองสองเส้นนะครับ อยู่กับป้าแตนเส้นหนึ่งจะเป็นเลทนะครับสามกองนะที่ลุงพลจองเป็นเจ้าภาพกฐินนะกองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเป็นเลขมงคล ก็เลยเอามาด้วยนะครับ
ยังไม่ได้คัดนะยังไม่ได้พอดนะ บอกเขาหน่อย
ว่าไงเอ่ยอืมก็มันร้อน
โทรศัพท์เป็นโทรศัพท์
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ ช่องนมเปรี้ยวกกอกเลยจ้า ขอบคุณค่ะ
ให้เชื่อหน่อยให้เชื่อให้เชื่อ
ใครได้สามร้อยไปรับเงินเร็ว
ท่านใดที่ได้สามร้อยนะครับ เชิญเลยนะครับผมสามร้อยก่อนนะครับสามร้อยนะครับ เชิญได้เลยนะครับพี่รัชนีนะครับสามร้อยนะครับผมมาเด้อพี่น้องผู้ใดๆจักบาทมาเอาเงินเด้อบัดนี้เด้อท่านใดที่ได้สามร้อยนะครับอ่าเชิญก่อนเลยนะครับ
ทั้งสามร้อยและร้อยหนึ่งเลยได้ไหมอ่ะ
สามร้อย
นี่นะคะสามร้อยนะคะเขาได้แล้วนะคะ
สาวปานครับ ตาชาญนะครับ สาวปานกกอกครับผม ช่างเดี่ยวครับผมช่างเดี่ยว
ช่างเดียว
อ่านะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวอ่าให้มาเอาทีหลังก็ได้ครับเฮียเดครับผมโอ้สาวแพมครับ บ่าวต้นครับบ่าวต้น
ต้นบ่าวต้น
ครับผม โอเคนะครับผมทีนี้นะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่า ท่านใดที่ได้หนึ่งร้อยนะครับมารับตังค์ได้เลยนะครับ
นี่เป็นหนึ่งร้อยรับตังค์นะคะ ตอนที่เราวางกล้องไว้เราไม่สามารถเข้ามาอ่านคอมเมนต์ได้นะคะ
หนูนาได้ไหม นาได้หนึ่งพัน อ๋อหนูนาได้หนึ่งพันเหรอขายขายของนี่บอก
อ่าพี่อ๋อนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับยินดีด้วยนะครับผม
อ๋อที่ขายครีมนี่บอก ฮะ ที่ขายครีมนี่บอก
ไม่ไม่ได้ขายครีมให้เลยให้
ท่านต่อไปครับ หมวดหาหมวดฟื้น
เอาหมวดเอา
หมวดฟื้นเด้อ
อยู่แก๊งเดียวกันนะครับนี่อยู่แก๊งเดียวกัน
ในโพครับผม
อันนี้มีแต่
ช่องในโพนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับมารับได้เลยครับผม
นี่ต้องมีใหญ่แล้วนี่
โอสตอรี่นะครับน้องโอนะครับ
โอ้สตอรี่
ที ซี Channel นะครับผมยินดีด้วยนะครับช่องกัปตันครับดัมซิ่งนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมยินดีด้วยนะครับ เฟื่องบุญชูนะครับผม
พี่เฟื่องขอหนึ่งร้อยไม่ใช่เหรอ
ช่องในโพนะครับ
ไอ้ผมเห็นได้เหี้ย
ช่องวิวกกอกครับ ช่องวิวกกอกครับ
มีกกอกรับแทนได้ไหมคะ
โอ้ยบอกว่าขอยุพีว่าจะนะมา อ่าวันหนุ่มนะครับผมยินดีด้วยนะครับ ช่างพงนะครับผม แม่สมรชาแนล
นะคะ
ตุ้มตามครับ ยินดีด้วยนะครับ
เอานะครับผมลุ้นๆกันด้วยกันนะครับลุ้นๆไป
แม่จำลองนะครับ
ลุ้นไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อลุ้นไปด้วยกัน
แม่โจ้ครับผมแม่โจ้
เอาแม่โจ้ก็มี
ครับผมยินดีด้วยนะครับ
แม่โจก็มีนะคะ
นะครับลุ้นไปด้วยกันครับผมเป็น
อ่า พี่คิงดากอนนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผม
ของแม่จำลอง
ยินดีกับแม่ ยินดีกับแม่ด้วยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณแม่ครับ ฮะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเขียนเลขศูนย์ที่อีกตัวหนึ่งก็ได้ หนึ่งพันบาทนะครับผมมารับได้เลยนะครับ เอาก่อนเลยนะครับต้นกล้านะครับ เออต้นหัก ต้นฮักกกอกนะครับหนึ่งพันบาทยินดีด้วยนะครับ ป้าคำใสครับผม
ต้นฮักเข้ากล้องก่อนต้นฮัก
อืมต้นหัก
นี่หนึ่งพันบาทนะคะ รับแล้วนะคะ
นี่นะคะหนึ่ง
ต้น
ยินดีด้วยนะครับคุณแม่คำใสนะครับแม่ออฟนะครับผมแม่ออฟเพิ่นไปซื้อพวงมาลัยมาให้มาเช้านี่เพิ่นก็ถือว่าบุญหนุนส่งนะแม่เนาะ <laughs> ได้หนึ่งพันบาทครับผมยินดีด้วยนะครับ พี่มานาสตอรี่นะครับยินดีด้วยนะครับผม ลุงจิมมี่ครับ
นี่นะคะอันนี้หนึ่งพันนะคะ
นะครับหนึ่งพันบาทนะครับแม่พีนะครับแม่พี อ่ายินดีด้วยนะครับแม่พีนะครับ พี่หนูนาพามาดูครับผม ยินดีด้วยนะครับ ลุงแดงครับ ยินดีด้วยนะครับหนึ่งพันบาทนะครับผม นัทชาแนลนะครับพี่นัท แม่นัทครับผม ผู้เรียกแม่เลยเนาะอายุเสมอกับแม่ผมแม่ บอกหยอกครับผม <laughs> กกอกสเตชันนะครับ
อ้าวกกอกสเตชันก็ได้อีกแล้วนะคะ
โอ้โหยินดีด้วยนะครับผมกับช่องกกอกสเตชันนะครับ พี่โจ้
โอ้โจก็ได้หนึ่งพันนะคะ
<laughs> พี่โจ้กกอกนะครับยินดีด้วยนะครับ
โจก็ได้หนึ่งพันนะคะ
หมดแล้วบ่ เอาพี่นะเด้ พี่เสือพาไปเด้ พี่เสือพาไปนะครับเมื่อเช้าลงทะเบียนลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ ทำงานนะครับเอาป้ายมาติดแล้วก็พี่เขาก็ลืมลืมไปเลยลืมลืมหย่อนบัตร แต่ลงทะเบียนไว้นะครับโชคดีที่ที่ยังลงทะเบียนไว้นะพี่เนาะ <laughs> ครับผม
อันบ้าวต้นเด้อฝากบ้าวต้นมาเอา อันนี้ก่อนเด้อ
บ่าวต้นแล้วก็ช่องอะไร ช่องไอ้ ช่างเดียวนะครับช่างเดียวกับบ่าวต้นนะครับที่ยังไม่ได้มารับนะครับ
ค่ะนี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ